ดีใจกับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มด้วยนะครับเมื่อคืนนี้นะครับใครที่อยู่กับลุงเฉียบเสียบคาน5กลุ่ม 2,000 กว่าชีวิตครับตัวเน้นตัว V นะครับอย่างเรอัลมาดริดแล้วก็บรูเซียดอร์ทมุนด์มาตามนัดหมดเลยรวมไปถึงอินเตอร์ไมอามี่แล้วก็ชุดโครงการ3แตกรับประทานเต็มกันไปนะครับก็ถือว่าอิ่มหนำสำราญฟุตบอลสดในกลุ่มก็บวกกันทั้งวันนะครับเมื่อคืนนี้นะก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยใครอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มครับอยากมีโมเมนต์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถเข้ามาได้เลยมีกิจกรรมให้มากมายรวมไปถึงยังมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนครับทีมเน้นที่ลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยนะครับนะโดยพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนครับฝากไว้แล้วกันนะครับนะ @ls77 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่ลุงเฉียบวางไว้ก็ได้ไม่ได้เสียอะไรนะครับเอาล่ะนะครับ Monday Night หรือว่าวันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคมครับยังมีเกมฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับลุงเฉียบก็หยิบยกมาฝาก 7 คู่เหมือนเดิมนะครับบทวิเคราะห์จะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับเราไปเริ่มที่ฟุตบอลคู่แรกนะครับเราไปดูเกมฟินแลนด์พรีเมียร์ลีกใน ระหว่างทางด้านของ KTP ค็อกก้านะครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือการมาเยือนกานิตันเฮลซิงกิเกมคู่นี้คิกออฟรา4ทุ่มตรงนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่น KTP ค็อกก้าครับ13 เกมชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 8 มีเพียงแค่ 9 แต้มรั้งอยู่อันดับสุดท้ายของตารางส่วนด้านของนะครับกานิตันเฮลซิงกิ13 เกมเช่นเดียวกันครับชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 5 มีทั้งหมด 16 คะแนนรั้งอยู่อันดับที่ 7 ก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่ากานิตันเฮลซิงกิผู้มาเยือนดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังสุดรวมทุกถ้วยทุกรายการครับเป็นทางด้านของกานิตันเฮลซิงกิชนะไปทั้งหมด 3 เกมแล้วก็เสมอกันไป 1 เกมแพ้ให้กับ KTP ค็อกก้าไป 1 เกมนะครับก็ถือว่า Head to Head ครับเจอกันมา 5 เกมหลังสุดต้องยกให้ทางด้านของกานิตันเฮลซิงกิดูดีกว่าส่วนด้านของฟอร์มการเล่นครับ 5 เกมหลังสุดเจ้าถิ่นนะครับอย่าง KTP ค็อกก้าพวกเขานะครับชนะ1ครับเสมอ1แล้วก็แพ้ไป 3 เกมจาก 5 เกมหลังสุดนะครับนัดล่าสุดในบุกไปแพ้อินเวสตัมเปเล่ครับถึงถิ่นที่2-1ส่วนด้านของผู้มาเยือนกานิตันเฮลซิงกิ 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ1ครับเสมอ2แพ้2นัดล่าสุดบุกไปแพ้ QPS ที่ถิ่นของ QPS ถึง6-2นะครับแต่ถ้ามองในภาพรวมในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับจากตรงนี้ต้องบอกว่าผู้มาเยือนอย่างกานิตันเฮลซิงกิดูดีกว่าเล็กน้อยส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่น KTP ค็อกก้าน่าจะมาระบบนะครับ 4-4-2 นำทัพโดยกองหลังอย่างจาวิโอนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างฟอร์เซลนะครับแล้วก็กองหน้าอย่างด้านของกราสันแล้วก็ทางด้านของนะครับทาโวเนนก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับก็ดูจากตรงนี้ครับตัวเล่นหลักๆของทางด้านเจ้าถิ่นนะครับอย่าง KTP ค็อกก้าทีมระดับสุดท้ายของตารางเนี่ยน่าจะอยู่กันครบกับเกมในบ้านนะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างกานิตันเฮลซิงกิวันนี้พวกเขาน่าจะมาระบบ 4-4-2 เช่นเดียวกันครับนำทัพโดยกองกลางนะครับอย่างด้านของไฮคาเนนนะครับรวมไปถึงกองหน้าอย่างราโตเนนครับที่ซัดไปแล้ว 5 ประตูเป็นดาวซัลโวของทีมก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงรวมไปถึงริมเส้นตัวเก่งอย่างเมนซ่าด้วยนะครับก็ดูจากตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าตัวเล่นหลักๆทั้ง2ทีมลุงเฉียบเชื่อว่าอยู่ครบแน่นอนครับสำหรับทางด้านของเกมนี้แล้วก็ที่สำคัญกานิตันเฮลซิงกินะครับนะก็ถือว่าช่วงหลังมีผลงานที่ดีถ้าไม่นับเกมที่พวกเขาบุกไปแพ้ QPS นะครับนะที่6-2เนี่ยถือว่าพวกเขาผลงานใช้ได้เลยนะครับเพราะนั้นเกมนี้ครับลุงเฉียบยังมองว่ากานิตันเฮลซิงกิดูเหนือกว่าเจ้าถิ่นอย่าง KTP ค็อกก้านะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของนะครับกานิตันเฮลซิงกิเป็นต่อเจ้าถิ่น KTP ค็อกก้าอยู่ที่ปปาตากลมครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้2ประตูยืนพื้นมีให้แน่ๆลุ้นประตูที่3และ4เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่ปปาเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนครับลุงเฉียบชอบกานิตันมากกว่า พวกเขายังมีเกมรุกที่ดุดันครับแล้วก็เล่นได้ดีกว่าทางด้านของเจ้าถิ่นแน่นอนเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับไปเชียร์ทางด้านของกานิตันเฮลซิงกิปอปาบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปกันที่ออสเวนขานสวีเดนครับหรือลีกสูงสุดของสวีเดนนะครับเราไปดูเกมระหว่างนอร์โคปิงครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือการเยือนบอมมาปอคาน่าเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับออสเวนขานครับทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับนอร์โคปิง13 เกมชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 6 มี 15 แต้มส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างบอมบาปอคาน่า13 เกมเช่นเดียวกันนะครับพวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 8 มี 13 คะแนนก็ถือว่าตารางคะแนนใกล้เคียงกันนอร์โคปิงอยู่อันดับที่ 9 ส่วนด้านของบอมมาปอคาน่าอยู่อันดับที่ 12 ของตารางนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของบอมมาปอคาน่าพวกเขาชนะไปถึง 4 เกมแล้วก็เสมอ 1 เกมโดยที่นอร์โคปิงไม่เคยชนะทางด้านของบอมมาปอคาน่าได้เลยตลอดระยะเวลา 5 เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับก็ถือว่า Head to Head ตรงนี้ต้องยกให้บอมมาปาคาน่าดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ 5 เกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกันครับเจ้าถิ่นนะครับนอยโคปิงพวกเขาแพ้ 2 ครับเสมอ 2 ชนะ 1 นัดล่าสุดบุกไปเสมอยูกาเด้นได้ถึงถิ่นที่1-1 ส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างบอมบาคาน่า 5 เกมหลังสุดพวกเขาฟอร์มไม่ดีครับพวกเขาแพ้ไปทั้งหมดนะครับ4จาก 5 เกมหลังสุดแล้วก็ชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่นถ้ามองจากตรงนี้ลุงเฉียบบอกเลยครับเจ้าถิ่นอย่างนอยโคปิงดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนอยโคปิงครับพวกเขาน่าจะมาระบบนะครับนะ 3-4-3 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างแอเดอร์เซนครับกองหลังมีวัตสันนะครับรวมไปถึงจานเซนตรงกลางครับมีทางด้านของนะครับนะนาเฟอร์ตี้นะครับนะแล้วก็ด้านบนครับฝากความหวังไว้ที่ด้านของเนแมนครับที่เป็นดาวซัลโวของทีมที่กดไปแล้ว 7 ประตูกับ1แอสซิสต์รวมไปถึงนะครับอีก1คนอย่างคลาสันก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงเช่นเดียวกันเพราะนั้นดูจากตรงนี้ครับเจ้าถิ่นนอยโคปิงตัวเล่นหลักๆอยู่ครบแน่นอนเกมนี้เล่นในบ้านน่ากลัวครับพวกเขาผลงานดีมากในฤดูกาลนี้นะส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างบอมมาปอคาน่าวันนี้พวกเขาน่าจะมาระบบ 4-2-3-1 นำทัพมาโดยนะครับกองหลังอย่างแอเดอร์เซนนะครับนะแบ็กตัวเก่งครับที่ซัดไปแล้ว2ประตูกับ2แอสซิสต์แล้วก็กองกลางอย่างรินนะครับรวมไปถึงกองหน้าอย่างจาคอบเซนที่ซัดไปแล้ว1ประตูกับ2แอสซิสต์ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงก็ดูจากตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าทางด้านของนะครับนะผู้มาเยือนอย่างบอปอคาน่าครับช่วงนี้เป็นรองค่อนข้างเยอะแล้วที่สำคัญเนี่ยฟอร์มไม่ดีด้วยเพิ่งปลดล็อกชนะเดกฟอร์ดมาได้เกมล่าสุดเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบยังมั่นใจเจ้าถิ่นอย่างนอร์โคปิงมากกว่านะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้นอร์โคปิงครับเจ้าถิ่นแล้วก็ทางด้านของบอมปอคาน่าผู้มาเยือนเนี่ยอยู่ที่เสมอไหนเสมอกันครับแล้วก็กำแพงมาบนเกมคู่นี้อยู่ที่3ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าถึงแน่นอนนะครับ3ประตูน่าจะมีให้ส่วนการไปต่อนะครับที่เสมอไหนเสมอกันเกมนี้เชียร์เจ้าบ้านครับนอร์โคปิงเล่นได้ดีนัดล่าสุดบุกเสมอเยอร์กาเด้นได้ด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นนอร์โคปิงบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเราไปดูเกมระหว่างทางด้านของฮาฟนาร์ยอดูนะครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือกันมีทางด้านของนะครับเซนต์จอนานเกมคู่นี้คิกออฟราตรี 2:15 นาทีในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านของฮาฟนาร์จอดูครับพวกเขาแข่งไปแล้ว13 เกมชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 7 มี 14 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 10 ส่วนด้านของนะครับเซนต์จอนาน 13 เกมเช่นเดียวกันชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 5 มี 20 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 5 ก็ถือตารางคะแนนไม่ได้ห่างกันมากนะครับห่างกันเพียงแค่ 6 แต้มเท่านั้นเองส่วนด้านของนะครับ Head to Head คู่นี้จะกันมา 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของ เซนจานานครับชนะไปทั้งหมดเนี่ยนะครับนะ5เกมรวดเลยนะครับโดยที่ทางด้านของฮาฟนัทยูดูเจ้าถิ่นไม่เคยชนะเซนจานานได้เลยก็ถือว่า head to head ตรงนี้ต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างเซนจานานดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ5เกมหลังสุดเจ้าถิ่นนะครับนะพวกเขาชนะ1เสมอ1แพ้ไป3นะครับส่วนร่างผู้มาเยือนอย่างเซนจานาน5เกมหลังสุดพวกเขาชนะ3แล้วก็แพ้2นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นนะถ้ามองในภาพรวมเนี่ยลุงเฉียบมองว่าทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเซนจานานดูดีกว่านะครับส่วนทางด้านของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นครับฮาฟนัทโยดูวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 5-4-1 ก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆไม่ว่าจะเป็นกองหลังอย่างกูนาซันนะครับโอราซันนะครับรวมไปถึงกองหน้าอย่างด้านของนะครับนะเซเวลิซันนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงนะครับนะก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆอยู่ครบอยู่แล้วสำหรับเจ้าถิ่นฮาฟนัทยอดูนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างเซตยานานพวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างโอราฟซันครับกองหลังก็มีทางด้านของนะครับนะโอวาเซนนะครับนะแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็ฝากของไว้ที่ด้านของนะครับบาจานันซันนะครับนะโอ้โหสั้นๆดังนั้นเลยนะครับซัดไปแล้ว3ประตูสำหรับกองหน้าตัวเก่งนะครับนะเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับรายชื่อตัวเล่นลุงเชียร์มองว่านะครับสูสีนะครับแล้วก็น่าจะทำผลงานได้ดีทั้งคู่นะครับแต่เกมนี้การบุกมาเยือนทางด้านของนะครับนะฮาฟนาจอดูเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเป็นงานยากเหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้นลุงเฉียบมองว่าเกมคู่นี้ออกได้ทั้ง3หน้าส่วนในเรื่องของที่แคบเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของเจ้าถิ่นครับเป็นต่อผู้มาเยือนอย่างเซนจานานอยู่ที่ปอปาครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 3 ช่วงตัวนะครับกำแพงบนเกมนี้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าไปได้เพราะว่าไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกเนี่ยมักจะยิงกันเยอะนะครับส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นแล้วกันลุงเฉียบเชื่อว่าการได้เล่นในบ้านของด้านของฮาฟนาร์โยดูเนี่ยน่าจะทำได้นะครับนะเต็มที่ลุงเฉียบเชื่อว่าไม่แพ้ครับลุ้นชนะได้เลยกับเกมในบ้านต่อหน้าแฟนบอลครับเกมนี้ไปเชียร์ฮาฟนาร์ยอดูเจ้าถิ่นบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราข้ามฟากไปที่โคปาอาร์เจนไตนะครับหรือว่าฟุตบอลถ้วยของอาร์เจนตินาเราไปดูเกมระหว่างโบคาจูเนียร์เจอกับทางด้านของแอตเลติโกทูคูแมนครับก็ถือว่าเป็น2ทีมในลีกสูงสุดมาเจอกันเองนะครับนะก็คู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนนะครับในส่วนของ head to head ครับคู่นี้เจอกันมา5เกมหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านของนะครับโบคาจูเนียร์ชนะไป4เกมแล้วก็ทางด้านของทูคูมันครับชนะไป1เกมก็ถือว่า head to head นะครับถ้ามองในภาพรวมต้องบอกว่าโบคาจูเนียร์ดูดีกว่าเยอะส่วนทางด้านของรายชื่อตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างโบคาจูเนียร์ครับน่าจะมาในระบบนะครับนะ 4-1-2-1-2 นะครับนะหรือว่า 4-4-2 diamond นั่นเองนะครับก็นำโดย กองหลังอย่างคอสตาครับนะรวมไปถึงบังโก้ตรงกลางมีเดลกาโดนะครับรวมไปถึงด้านของปาราซิออสแล้วก็ด้านบนฝากไว้ที่คีมิเนสนะครับแล้วก็ด้านของนะครับเมเรนเชลนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงก็ยังมีเอลมาทาดอร์นะครับนะกองหน้าวัย38 ปีอย่างเอดิสันคาวานี่ด้วยนะครับนะก็ดูจากตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าโบคาจูเนียร์ตัวผู้เล่นหลักๆน่าจะอยู่กันครบส่วนด้านของแอตเลติโกทูคูแมนครับผู้มาเยือนวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-4-2 นำทัพโดยนะครับผู้รักษาประตูอย่างกอนซาเลสกองหลังอย่างเฟอร์รารี่ครับรวมไปถึงดอสซานโตสแล้วก็มาร์ติเนสนะครับตรงกลางมีโลเปสนะครับรวมไปถึงซานเชสแล้วก็กองหน้าฝากความที่ DS นะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆนะครับของทางด้านทูคูแมนเนี่ยก็น่าจะมากันครบเช่นเดียวกันเกมนี้เป็นเกมฟุตบอลถ้วยแพ้ไม่ได้แพ้ตกนะครับนะลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้สนุกแน่นอน ส่วนในเรื่องของนะครับเกมคู่นี้เนี่ยให้มองไปที่โบคาจูเนียร์ลุงเฉียบเชื่อว่าการไปต่อที่ 0.5-1 พวกเขาน่าจะสอบผ่านได้ครับเกมนี้เชียร์ไปที่โบคาจูเนียร์บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่กันที่โคปาอาร์เจนตินานะครับเราไปดูเกมระหว่างซันมาตินทูคูมานนะครับทีมจากดิวิชั่น 2 วันนี้จะเจอกับริเวอร์เพลทนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนเช่นเดียวกันในส่วนของ head to head คู่นี้เจอกันมา 1 ครั้งนะครับเป็นด้านของริเวอร์เพลทเนี่ยชนะไปได้นะครับนั้น 1 เกมก็คือเกมที่เล่นในบ้านครับชนะไปได้ 2-1 ก็เจอกันมาครั้งเดียวนะครับก็ถือ head to head เนี่ยต้องบอกว่าริเวอร์เพลทดูดีกว่าส่วนในเรื่องของตัวเล่นครับทางด้านของนะครับซานมาตินทูคูมันเนี่ยน่าจะมาระบบ 4-4-2 นำทัพมาโดยนะครับกองหลังอย่างโรดิเกสนะครับรวมถึงมูริโดตรงกลางครับมีร่างของคูวัสนะครับแล้วก็กองหน้าฝากของที่ปีโน่แล้วก็กาเซียนะครับยิงรวมกันแล้วใน 7 ประตูนะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆนะครับทางด้านของทูคูมานนะครับน่าจะอยู่กันครบเลยส่วนด้านของลิเวอร์เพลทน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นำทัพโดยผู้รักษาประตูจอมเก๋าอย่างฟังโกอามานี่กองหลังมีดีเอสนะครับนะรวมไปถึงด้านของบูสโตสนะครับแล้วก็อาคูนาตรงกลางมีเปเรสนะครับเฟอร์นันเดสแล้วก็คาสตาโนครับส่วนกองหน้าก็ฝากของไว้ที่นะครับนะดิวซี่นะครับแล้วก็ด้านของนะครับโคริดิโอนะครับนะก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงเหมือนเดิมนะครับก็ดูจากนี้ต้องบอกว่าลิเวอร์เพลทดูเหนือกว่าครับแล้วที่สำคัญเนี่ยเจอกับทีมดิวิชั่น 2 ไม่น่าพลาดเกมนี้นะครับลุงเฉียบให้มองไปที่ริเวอร์เพลทดูดีกว่า ส่วนด้านของนะครับเกมคู่นี้เนี่ยเปิดมาให้ริเวอร์เพลทครับเป็นต่อทางด้านของซานมาตินทูคูมานอยู่ที่ 1-1.5 นะครับนะคิดไม่ยากครับเกมนี้1ประตูสำหรับริเวอร์เพลทเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่ามีให้แน่ๆเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์ริเวอร์เพลทนะครับบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราข้ามฟากไปที่บราซิลซีรีบีครับเราไปดูเกมระหว่างโอเปราลิโอนะครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือการมาเยือนชาปเอลเคเอนเช่เกมคู่นี้คิกออฟราตี5นะครับในส่วนของตารางคะแนนบราซิลซีรีบีครับเจ้าถิ่นนะครับโอเปราลิโอครับ14 เกมชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 7 มี 17 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 14 ส่วนผู้มาเยือนอย่างชาปเอลโคเอนเช่ครับ14 เกมเช่นเดียวกันชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 7 มี 19 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 11 ก็ถือว่าตารางคะแนนนะครับใกล้เคียงกันไม่ได้ต่างกันมากนะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นโอเปราลิโอครับชนะไป 3 เกมครับชนะไป 4 เกมโทษที แล้วก็ทางด้านของนะครับชาโปเอ็นโคเอนเช่เนี่ยทำได้ดีที่สุดใน 5 เกมหลังสุดเนี่ยเพียงแค่ยันเสมอนะครับก็ถือว่า head to head 5 เกมหลังสุดนะครับโอเปราลิโอชนะไปถึง 4 เกมแล้วก็เสมอ 1 เกมโดยที่ทางด้านของชาโปเอ็นโคเอนเช่ไม่เคยชนะโอเปราลิโอได้เลยก็ถือว่า head to head ตรงนี้ต้องยกให้โอเปราลิโอเจ้าถิ่นดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ5 เกมหลังสุดเจ้าถิ่นนะครับโอเปราลิโอพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างชาโปเอลโคเอนเช่5 เกมหลังสุดพวกเขานะครับชนะ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม ก็ถือว่าฟอร์มการเล่น ถ้ามองในภาพรวม 5 เกมหลังสุดเนี่ยแทบไม่ได้ต่างกันเลยนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่ ส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนาม เจ้าถิ่นครับโอเปราลิโอน่าจะมาระบบ 4-2-3-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างวากเนอร์ครับกองหลังมีโจเซฟมีเดเอโก้นะครับรวมไปถึงคริสเตียโนตรงกลางครับมีทางด้านของครับนะ โรดิกิโยนะครับรวมไปถึงด้านของลูคัสนะครับนะก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงก็ดูจากตรงนี้ครับตัวเล่นหลักๆ เจ้าถิ่นอย่างโอเปราลิโออยู่ครบแล้วสถิติการเจอกับทางด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่าง ชาโปเอลโคเอนเช่เนี่ยเมื่อพวกเขาได้เล่นในบ้านนะครับสำหรับโอเปเรริโอนะพวกเขาชนะได้ทั้งหมดเลยนะครับ3เกมหลังสุดเจอกันมาในบ้านของโอเปเรริโอเป็นโอเปเรริโอชนะได้ทั้งหมดนะครับฉะนั้นตรงนี้ถือว่าน่าสนใจ ส่วนด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านของชาโปเอลโคเอนเช่วันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 3-4-1-2 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างซานโตสกองหลังอย่างริโอนาโดรวมไปถึงเอนริเก้และก็เปาโลนะครับตรงกลางครับมีมัตชิอาร์ตนะครับนะรวมไปถึงอากุสโตแล้วก็กองหน้าฝากความหวังไว้ที่ด้านของนะครับมาซินโยที่ซัดไปแล้ว2ประตูกับ2แอสซิสต์น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับก็ดูจากตรงนี้ครับผู้มาเยือนเองตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ครบเหมือนกันนะครับเกมนี้สนุกแน่นอนฟุตบอลบราซิลนะครับนะลุงเฉียบเชื่อว่าสูสีนะครับนะแต่ลุงเฉียบก็ยังมองว่าเจ้าถิ่นดูดีกว่าด้วยทั้งสถิติ แล้วก็ในเรื่องของนะครับนะตัวผู้เล่นส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้เจ้าถิ่นครับโอเปเรริโอเป็นต่อทางด้านของชาโปเอลโคเอนเช่อยู่ที่ 0.5 กำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่2ช่องตัวกำแพงบนเกมนี้ไม่เห็นด้วยนะครับฟุตบอลบราซิลลุงเฉียบไม่ค่อยชอบอยู่แล้วนะครับนะใครจะไปดูให้ดีลุงเฉียบเตือนแล้วนะส่วนการไปต่อที่ 0.5 เกมนี้ไปเชียร์เจ้าถิ่นโอเปเรริโอครับ3นัดหลังสุดอย่างที่ลุงเฉียบบอกเจอกันในบ้านของโอเปเรริโอชนะรวดนะครับฉะนั้นเกมนี้เชียร์เจ้าถิ่นโอเปเรริโอครึ่งช่องตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับเราจะไปดูเกมระหว่างทางด้านของอเมริกามิเนโรครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของแอตเลติกคัพนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 7 โมงนะในส่วนของตารางคะแนนนะครับบราซิลซีรีบีครับเจ้าถิ่นอเมริกา MG นะครับ14 เกมชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 6 มี 20 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 10 ส่วนด้านของแอตเลติกคัพผู้มาเยือนครับ14 เกมชนะ 4 ยังไม่เสมอใครครับแพ้ไป 10 เกม มีทั้งหมด 12 แต้มรั้งอยู่อันดับสุดท้ายของตาราง ก็ถือว่าตารางคะแนนนะครับต้องบอกว่าอเมริกา MG เจ้าถิ่นดูดีกว่าเยอะนะครับส่วนทางด้านของเฮดเวสคู่นี้เจอกันมา 3 เกมหลังสุดนะครับนะเป็นทางด้านของ อเมริกามิเนโรเนี่ยชนะไป 1 เกมแล้วก็เสมอไป 2 เกมโดยที่แอตเลติกคัพไม่เคยชนะอเมริกามิเนโรได้เลยนะครับก็ถือว่า head to head ต้องบอกว่าอเมริกามิเนโรนะครับดูดีกว่า ส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ5เกมหลังสุดเจ้าถิ่นอเมริกามิเนโรพวกเขาแพ้2ครับแล้วก็ชนะ 2 เสมอ 1 3 นัดหลังสุดเนี่ยถือว่าฟอร์มสุดยอดนะพวกเขาเก็บได้ทั้งหมดเนี่ย7แต้มจาก 9 คะแนนนะก็ถือว่าช่วงหลังดีเลยครับชนะ 2 แล้วก็เสมอ 1 นัดล่าสุดบุกไปชนะ CRB ได้ถึงถิ่นที่ 2-1 นะครับส่วนด้านของแอตเลติกคัพ5เกมหลังสุดพวกเขาแพ้3ครับชนะ 2 นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านแพ้กับเรโมครับไป 2-1 เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับลุงเฉียบมองว่าเจ้าถิ่นอย่างทางของอเมริกามิเนโรดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นครับอเมริกามิเนโรวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างซินวาครับรวมถึงทางด้านของรุยชาวแล้วก็มารอนนะครับตรงกลางมีทางด้านของนะครับนะบารอสนะครับฟาบินโยแล้วก็กองหน้าเป็นทางด้านของนะครับฟิกเกเรโดนะครับนาทีซัดไปแล้ว 2 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบนะครับสำหรับเจ้าถิ่นอเมริกามิเนโรเล่นในบ้านเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาทำผลงานได้ดีนะครับนะแล้วที่สำคัญฟุตบอลบราซิลครับเมื่อเล่นในบ้านเมื่อไหร่แฟนบอลเต็มสนามแล้วก็จะผิดหูผิดตาทันทีนะครับนะจะเล่นดีขึ้นประมาณสัก 20% เสมอนะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างแอตเลติกคลับวันนี้น่าจะมาระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างรามอสครับกองหลังมีเปเร่รวมไปถึงตรงกลางอย่างซานโตสนะครับอโมริมแล้วก็กองหน้าอย่างคอสตาที่ซัดไปแล้ว5ประตูก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงเหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นดูจากตรงนี้นะครับในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นลุงเฉียบมองว่านะครับเจ้าถิ่นดูดีกว่านะครับแถมเกมนี้เจอกับทีมอันดับสุดท้ายของตารางด้วยแล้ว head to head ดูดีกว่าด้วยเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาน่าจะผ่านได้นะครับส่วนด้านของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้อเมริกา MG หรือว่าอเมริกามิเนโรครับเป็นต่อร่างของแอตเลติกคลับอยู่ที่ 0.5-1 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่2-2.5 กำแพงบนเกมนี้นะครับลุงเฉียบเห็นด้วยนะลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูเกมนี้มีให้ลุ้นประตูที่3เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่ 0.5-1 กัดฟันอยู่ไปกับเจ้าถิ่นครับอเมริกามิเนโร1ประตูมีให้แน่ลุ้นประตูที่2เพื่อรับประทานเต็มเพราะนั้นเกมนี้นะครับฟุตบอลบราซิลซีรีบีไปเชียร์อเมริกามิเนโรเจ้าถิ่นบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับบทวิเคราะห์และการทางฟุตบอลทั้ง 7 คู่ในค่ำคืน Monday Night หรือว่าวันจันทร์ที่ 7 มกราคมนะครับคู่แรกไปเชียร์กานิตันเฮลซิงกิครับคู่ที่ 2 นอร์โคปิงครับ3ฮาฟนาร์ยอดูครับ4นะครับไปเชียร์โบคาจูเนียร์5ลิเวอร์เพจ6โอปาราริโอครับ7อเมริกามิเนโรแล้วนี่ก็คือแนวทางฟุตบอลทั้ง 7 คู่ในค่ำคืนนี้นะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นให้มันเหนื่อยใจฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% ลุงเฉียบย้ำเสมอแต่ว่าบทวิเคราะห์หรือแนวทางฟุตบอลที่เฉียบมอบให้ในทุกๆคลิปนะครับน่าจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ในระดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้น ใครยังไม่มีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการในแต่ละวันหรือแม้กระทั่งเอาไว้รับการประกันทีมเน้นนะครับนะถ้าทีมเน้นที่ลุงเฉียบประกันไม่มาลุงเฉียบมีการเคลมคืนให้ด้วยเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนแล้วที่สำคัญครับผลงานลุงเฉียบมีเห็นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับนะทั้งหน้าช่องแล้วก็ในกลุ่มครอบครัวนะครับฉะนั้นพี่ๆเข้ามาได้เลยไม่ได้เสียอะไรนะครับ @ls77 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางให้ก็ได้นะครับเอานะครับใครจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ